ขอหัวใจเข้มแข็ง เหมือนดัง
เอามามาอย่าไปดีอยู่แก่หัวเอาเอานั่งเต็มที่เลยเต็มที่เลย ลาบงัวขัวไก่ ลาบขมต้มแซ่บนี่กินให้เต็มที่จนพุ่งกลางโลด <laughs> น้ำใสๆกับมีกินเลย <laughs>
แม่จันดีมีงานกินเลี้ยงอีหยังเนาะจ้า
โอ้ยยายคอยน่ะจัดงานต้อนรับลูกสาวไงข่อยอีดาวันนั่นแหมมันหายป่วยจากกรุงเทพนี่เอามันมาอยู่บ้านแล้วก็ต้อนรับลูกเขย <laughs> ว่าที่ลูกเขยข่อย คุณผู้ตะวันนั่นน่ะเจ้าของบริษัทไง <laughs> เอาลูกมานี่มานี่มาตักใต้พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นน่ะสิมาเปิดโรงงานรีไซเคิลอยู่บ้านเฮาพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมภูตะวันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครจำผมได้หรือเปล่านะครับ ผมเคยมาที่นี่เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมมาดูที่ที่จะสร้างโรงงานคัดแยกขยะนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้ลงมือทำ กลับมารอบนี้เนี่ยนะครับ ขอเป็นลูกในบ้านเป็นวานในสวนเจ้าคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอ้นี่บอกคุณผู้ตะวันสวัสดีครับโอ้ยใส่ว่าที่มาสร้างโรงงานรีไซเคิลบ่กำจัดขยะบ่ครับโอ้ยลูกหลานที่ได้บ่ไปทำงานไกลเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
น้า ยิ้มหวานเกินไปแล้วเด้นี่ ชมพู่ยังเชียร์อาทิวอยู่เด้อ
โอ้ยบ่ต้องแช่อาทิวได้แล้ว อาทิวคือสิมีความสุขกับสาวแพมมีไปแล้วล่ะ
โอ้ยคนอย่างอาทิวน่ะบ่มีทางไปมักเอื้อยแพมมี่ดอกน่าบ่เหมาะสมกันเลย เอื้อยแพมมี่น่ะเรางามอยู่แต่ว่าเราแห้งโพด จักหน่อยอาทิวก็ถืกเพิ่นหลอกจักหน่อยก็ถืกทิ่มนั่นตัว
ก็แล้วแต่บุญพลาเพิ่นลาไอ้ทิวเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเพิ่นก็ต้องเลือกคนที่สิอยู่นำเพิ่นได้ ในชีวิตจริงอะ คนที่เฮาฮัก อาจสิบ่แม่นคนที่เฮาเลือกก็ได้
มันก็แม่นเนาะ ในชีวิตจริง คนที่เฮาฮัก อาจสิบ่แม่นคู่เฮาก็ได้
น่าสงสารอาทิวนะ ต้องมารับบทเจ้าชายผู้เสียสละ
ใช่ อาทิวรักน้าตาหลามาก พอรู้ว่าตัวเองไม่สบาย ก็เลือกที่จะตัดใจจากเขา
นั่น ดาว่า ผู้หญิงอย่างน้าดาหลาเนี่ย คงอยากจะอยู่กับคนที่ตัวเองรักเขาไม่ได้สนใจหรอกผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะมีเงินหรือเปล่า
อาทิวคงไม่อยากให้นาตาลาเสียใจ ถ้าอาทิวไม่อยู่แล้ว อาทิวคงสบายใจมากกว่า ที่มีคนดูแลนาตาลาได้ดีกว่าเขา
โอ้โหอาทิว
ชาวบ้านที่นี่เขาน่ารักดีนะครับ
โอ้ยกับคุณผู้ตะวันไปเว้าเอาใจขนาดนั้น นี่ขั้นเป็นพระเอกหมอลำนะคะพวงมาลัยเต็มข้อเลยได้ค่ะเนี่ย
จริงเหรอครับ
แม่นค่ะ
เอาลูกกันพี่น้องฟ้าน้ำกันแล้ว มือนี้ดีใจจังเลยมือนี้ดีใจจังเลยต้อนรับลูกเขยลูกสาวนี่เนาะอ่อนซอนทั้งรวยทั้งหล่ออ่อนซอนละทั้งรวยทั้งหล่อถือใจแท้หนอแม่ขอฮับสอนเป็นตาสะอ้อนชื่นใจนักนะเป็นตาสะอ้อนชื่นใจนักนะเอาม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 า เอามาละมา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 เต็มที่เลยนะบ่ต้องเกรงใจมือนี้สิจัดโบกใหญ่ๆเฮ้มือนี้สิจัดโบกใหญ่ๆสมกับที่ใจรอคอยมานานสดชื่นบักบ้านม่วนใจอีหลีสดชื่นบักบ้านม่วนใจอีหลี
หากคำว่าหา ของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาดอายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าหา น้องเขียนลงบนใจอายแล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอายเลยเจ็บอีหลี โอ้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  ใจอายสิขาดเจ็บคักขนาด จนบ่อยากพอหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกแกนเข้ากลมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามตายน้ำตายังไหลคือ เก่า อายบ่เคยเรียนวิชาอกหักกษา ก็เลยไร้ความสามารถ รับมือกับคำว่าเหงา แค่ลมความคิดหอดเบาเบา พัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทน
แม่ แม่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังจ้ะแม่สิขอตัวขึ้นไปนอนก่อนเด้อ
ดารา คุณรู้ใช่ไหมครับว่าผมคิดยังไงกับคุณ เรา เป็นแฟนกันไหม
ขอหัวใจเข้มแข็ง เหมือนดังดิน